สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุด วิษณุตอบแล้วใครนั่งรักษาการนายกหากประยุทธ์พ้นเก้าอี้ปมนายก 8 ปี 2 พฤษภาคม 2565 ที่ทำเนียบรัฐบาล นายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกระแสข่าว นายกสำรองสามารถเกิดขึ้นได้หรือไม่ ว่ายังไม่รู้เลยว่านายกสำรองที่พูดกัน แปลว่าอะไร และสำรองตอนไหน ตอนนี้หรือหลังเลือกตั้ง คำพูดคำนี้ทำท่าเหมือนกับมีคนพูดขึ้นมาก่อน และความหมายคืออะไรไม่ทราบ ต้องไปถามคนที่พูด นายวิษณุกล่าวต่ออีกว่า ซึ่งไม่ต้องไปพูดหรอกว่านายกสำรองหรือไม่สำรอง สุดท้ายเริ่มต้นลำดับที่ 1 คือว่าต้องดูจากบัญชีรายชื่อที่เหลืออยู่ และที่มีอยู่ หากไม่เอารายชื่อดังกล่าว ต้องใช้มาตราที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ เปิดทางคนนอกบัญชี จะเรียกนายกสำรอง หรือไม่สำรองตนไม่รู้ ผู้สื่อข่าวถามว่า ก่อนจะเป็นนายกสำรองต้องมีนายกรักษาการก่อนใช่หรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าใช่ จะต้องมีคนใดคนหนึ่งรักษาการ จะว่างเว้นนายกไม่ได้ เมื่อถามว่าพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเป็นนายกรักษาการคนแรกใช่หรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าใช่ และย้อนถามว่าเหตุใดจึงต้องมีนายกรักษาการ ผู้สื่อข่าวจึงตอบกลับไปว่า กรณีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องพ้นจากตำแหน่ง กรณีดำรงตำแหน่งเกิน 8 ปี นายวิษณุกล่าวว่า สมมติว่าเกิดมีคำวินิจฉัยว่าเข้า 8 ปี ถ้าอย่างนั้น ผู้เป็นนายกรักษาการก็เป็นไปตามลำดับที่เรียงไว้ คนแรกคือพลเอกประวิตร และคนที่สองคือตน โดยนายกรักษาการสามารถยุบสภาได้ แต่ไม่เคยทำ จากนั้นก็เป็นหน้าที่ของนายชวนหลีกภัย ประธานรัฐสภาจะต้องจัดให้มีการเลือกนายกคนใหม่ ภายใน 3-7 วัน เหมือนกับการเลือกนายกครั้งที่ผ่านมา โดยใช้บัญชีที่มีอยู่ นี่แหละคือสำรอง ซึ่งประกอบด้วย นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นายอนุทินชาญวีรกูล นายชัยเกษมนิติสิริ นายชัชชาติสิทธิพันธ์ และคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ 5 คนนี้คือบัญชีสำรอง เมื่อถามว่าคุณหญิงสุดารัตน์ออกจากพรรคเพื่อไทยแล้วจะเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยได้อีกหรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าไม่สำคัญ เพราะชื่อยังอยู่ในบัญชีสำรอง นายชัชชาติก็ออกไปแล้วก็ยังอยู่ในบัญชีสำรอง ความคืบหน้าล่าสุดฝ่ายค้านมอบประเสริฐดีลพรรคเล็กไม่ปิดทางคุยธรรมนัสรวมเสียงโค่นประยุทธ์ 1 พฤษภาคม 2565 ที่โรงแรมบางแสนเฮอริเทจ จังหวัดชลบุรี นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว หัวหน้าพรรคเพื่อไทยและผู้นำฝ่ายค้าน กล่าวถึงการพูดคุยกับพรรคเล็ก เพื่อเสนอแนวทางในการโหวตร่วมกับฝ่ายค้าน ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจคณะรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตรา 151 ว่า ฟังข้อเสนอเขาและดูเป็นประโยชน์ ซึ่งวัตถุประสงค์ของเรานั้นต้องการให้พรรคร่วมรัฐบาลและพรรคเล็กเห็นพ้องกับข้อมูลของเราอยู่แล้ว ดังนั้น ถ้าพูดคุยกันได้ในมุมมองของเราถือว่าเป็นประโยชน์และพรรคเล็กเองอาจจะคิดว่าการที่เขาช่วยโหวตน่าจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติก็ได้ เพราะวันนี้บ้านเมืองเกิดวิกฤตประชาธิปไตยเสื่อม ประเทศชาติประชาชนสิ้นหวัง ถ้าทุกฝ่ายมองอย่างนี้ตนถือว่าเป็นไปได้ อย่างไรก็ตาม ขณะนี้ยังไม่มีการนัดหมายที่ชัดเจน แต่มีการติดต่อประสานงาน เราก็รับข้อเสนอในการที่จะพูดคุย เพราะตนในฐานะผู้นำฝ่ายค้านเห็นว่าเป็นประโยชน์ เมื่อถามว่าการประชุมพรรคร่วมฝ่ายค้านในครั้งต่อไปจะมีการเชิญตัวแทนพรรคเล็กมาร่วมหารือด้วยหรือไม่ นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าคนละเวทีกันฝ่ายค้านต้องทำหน้าที่ของเรา แต่เรื่องของข้อมูลหากพรรคเล็กต้องการเสริมในประเด็นใด เรามีคณะทำงานของฝ่ายค้านที่แยกไปคุยต่างหาก และนำข้อมูลมาพิจารณาร่วมกัน พูดง่ายๆว่าข้อมูลของฝ่ายค้านเป็นข้อมูลลับไม่สามารถเปิดเผยได้ ซึ่งไม่ได้หมายความว่าเราไม่ไว้วางใจ แต่เป็นสิทธิของผู้อภิปรายที่จะต้องรักษาข้อมูลของตัวเองไว้เป็นความลับ แต่หากใครจะเพิ่มเติมอะไรเราพร้อมจะเปิดรับจากทุกฝ่าย เมื่อถามว่าในการ กินเลี้ยงร่วมกับพรรคเล็ก ของเลขาธิการพรรคเพื่อไทยได้มีการพูดคุยกันในประเด็นใดบ้าง คุณประเสริฐจันทรรวงทอง สสนครราชสีมา และเลขาธิการพรรคเพื่อไทยกล่าวว่า ในการสนทนากับนายพิเชษฐ์ สถิรชวาล สสบัญชีรายชื่อ พรรคพลังประชารัฐ ในฐานะหัวหน้ากลุ่ม 16 พูดถึงความอึดอัดใจที่มีต่อการแสดงความเห็นในโครงการ ท่อส่งน้ำ EEC ซึ่งเขาไม่เห็นด้วยที่รัฐบาลจะเซ็นสัญญาจ้างในวันที่ 3 พฤษภาคมนี้ จึงมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกับเรา ถึงขนาดปรารภว่าถ้ารัฐบาลยังเดินหน้าในความเสียหายที่เกิดขึ้นนี้ ท่านถึงกับพูดว่าจะไม่ยกมือสนับสนุนถ้าการอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้มีญัตติเรื่องนี้เข้าไปด้วยอย่างไรก็ตามการติดต่อประสานงานกับพรรคเล็ก หัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้มอบหมายให้ตนเป็นผู้ประสานเบื้องต้นว่า จะมีการพูดคุยหรือไม่มีการพูดคุยกันหากมีความคืบหน้าอย่างไรจะนำเสนอให้ทราบอีกครั้งความคืบหน้าล่าสุดปลุกเปลี่ยนเกมต้องก้าวไกลทั้งแผ่นดินโรมเย้ย ประยุทธ์พรรคตัวเองยังไม่เอาเป็นนายก เมื่อเวลา 15 นาฬิกาวันที่ 30 เมษายน 2565 ที่อุทยานการเรียนรู้ป๋วย 100 ปี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศูนย์รังสิต พรรคก้าวไกล จัดประชุมสามัญประจำปี 2565 โดยนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร ผู้สมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกล ขึ้นกล่าวบนเวทีเปลี่ยนประเทศไทย ก้าวไกลทั้งแผ่นดิน ในฐานะอดีตโฆษกพรรคก้าวไกลว่า อยากให้ตั้งคำถามกับตัวเองถึงการมาเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกล ตนนั้นตั้งแต่ พรรคอนาคตใหม่มาถึงพรรคก้าวไกลต้องการแก้ไขเปลี่ยนแปลง เราจะอยู่ในโครงสร้างเดิมหลับตาข้างเดียว ปล่อยให้ความอยุติธรรมเกิดขึ้นต่อไปไม่ได้ ถ้าไม่แก้โครงสร้างแล้ว คิดแต่การบริหารภายใต้เงื่อนไขกระอักกระอ่วน น้ำท่วมปากพูดไม่ได้ หลับตาเฉยๆมองไปทางอื่น ถ้าคิดจะมาบริหารภายใต้การบริหารที่กระอักกระอ่วน ปล่อยให้คนกลุ่มหนึ่งได้ประโยชน์ แต่คนส่วนใหญ่ถูกเอาเปรียบ นับวันความเหลื่อมล้ำจะขยายตัวใช่หรือไม่ อย่าลืมว่าฝ่ายอุปถัมภ์วันนี้ไม่ได้หดตัว แต่ใหญ่โตขึ้น ทรัพยากรจะถูกสูบ จนทำให้ประชาชนจะเหลือแต่เศษเนื้อข้างเคียง นี่คือเหตุผลที่การมาเป็นสมาชิกพรรคจริงๆไม่อยากออกตัวแรง แต่ ไม่พูดไม่ได้พรรคก้าวไกลไม่ต้องการเป็นผู้เล่นใหม่ ในเกมแบบเดิม แต่เราต้องการเข้ามาเปลี่ยนเกม ตกลงเราอยากเปลี่ยนแค่ผู้เล่นหรือเปลี่ยนเกม ถ้าอยากเปลี่ยนเกมต้องก้าวไกลทั้งแผ่นดินเท่านั้น จากนั้นนายรังสิมันต์โรม สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล กล่าวบนเวทีในวาระรับตำแหน่งโฆษกพรรคคนใหม่ โดยวิเคราะห์สถานการณ์ทางการเมืองว่าเผลอๆอาจจะมีการเลือกตั้งตั้งแต่ปีนี้ ขนาดสสพรรคตัวเองยังไม่อยากเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นนายกเลย สารจากพรรคก้าวไกล คือวันนี้มารวมตัวเพื่อนับถอยหลัง ระบอบปรสิตพอกันทีระบอบประยุทธ์ คุณสมบัติสำคัญที่เหมาะสมของนักการเมืองพรรคก้าวไกลในสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยความกลัวคือต้องไม่กลัว เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมจึงพูดเรื่องของตั๋วช้าง ดาวเทียม ป่ารอยต่อ และการค้ามนุษย์ วันนี้ผมไม่โดดเดี่ยว เพราะประชาชนเขารู้ตาสว่างแล้ว และวันนี้เราต้องอยู่ในบรรยากาศที่ประเทศมาถึงจุดที่ต้องเลือกพลเอกประยุทธ์ หรือพลเอกประวิตร รองนายกเป็นนายกรัฐมนตรีกันแบบนี้แล้วหรือ จะบอกว่าไอ้ที่ไปตกลงกันนั้นเราไม่เอา พรรคก้าวไกลจะเอาคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นนายก